สวัสดีครับ คุยเล่ากับตาน้อย สบายสบายกับตาน้อยเช่นเคยสำหรับวันนี้ วันนี้จะมีข่าวดีมาให้กับทุกท่านนะแฟนๆนะฮะ นั่นก็คือทันข่าวทันคน ใครที่เป็นนักช็อปออนไลน์ ใครที่ซื้อของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงปก ได้ของไม่มีคุณภาพ ซื้อมาเอาสินค้ามาส่งแล้วจะขอดูเขาไม่ให้ดู อะไรพวกนี้ ต่อไปเนี้ย เรื่องเหล่านี้จะหายไปจะหมดไป เนื่องจากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณ จิราพรสินธุไพรนะฮะได้ออกมาตรการดีๆมาให้พวกเรานั่นก็คือมาตรการส่งดี หรือถ้าเรียกภาษาอังกฤษว่า D Delivery นะครับ เป็นมาตรการที่จะควบคุมในการที่ใครซื้อสินค้าออนไลน์จ่ายเงินปลายทางแล้ว ไม่ได้สินค้าตรงปก สินค้าไม่ ไม่เป็นไปตามที่เราสั่งนะสินค้าไม่มีคุณภาพ อะไรพวกนี้ต่อไปนี้จะควบคุมโดย มาตรการส่งดีนี่แหละ นะครับ ซึ่งรัฐมนตรีได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ได้ประกาศเป็นในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ห้ากรกฎาคม ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ หลังวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่าการประกาศวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเว้นระยะไว้ให้ เก้าสิบ วันสำหรับบริษัทนำส่งสินค้าได้มีการเตรียมตัวปรับตัวหลังจากนั้นวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะมีผลบังคับใช้ทันที ใครที่ซื้อของออนไลน์ก็สามารถที่จะ ตรวจสอบได้เลยว่าสินค้าที่เราสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยเอามาให้เราเอ้าไม่ตรงปก ซื้อกางเกง ยีน ได้กางเกงวอร์มอะไรพวกนี้หรือ ขอเปิดดูสินค้าก่อนอย่างนี้ได้ ไอ้เรื่องเหล่านี้ไอ้ แม้แต่ผมเอง <laughs> ผู้พูดเองก็เจอเจอมาแล้วเสียความรู้สึกมาแล้วซึ่งต่อไปนี้มาตรการเหล่านี้จะมีผลบังคับใช้ในทางกฎหมายแล้วซึ่งสามารถที่จะควบคุมนะฮะซึ่งมาตรการนี้เขาก็ตามที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานั่นก็คือ ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา ให้ธุรกิจ การให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือ บริษัทส่งสินค้านะครับ จะเป็นฝ่ายดำเนินการ คือปกติพูดตามหลักทั่วๆไปง่ายๆตามภาษาเนาะถ้าภาษากฎหมายนี่ก็ มีหลายข้อแต่สรุปรวมให้ง่ายๆก็คือว่า ต่อไปเนี้ย เราสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ นะครับเมื่อสินค้า เอามาส่งเรา แต่ปรากฏว่าเรา เราเปิดเมื่อก่อนนี้เราเปิดดูไม่ได้นะ ตอนนี้เขามาส่งปุ๊บเราก็ขอดูได้เลยว่า อ่าเราขอซื้อ กางเกงยีน มันเป็นกางเกงยีนไหมเราเปิดดูเลย เปิดดูออกมามันไม่ใช่เกงยีนเราก็ไม่จ่ายเงิน เราไม่รับสินค้านั้นได้ ก็ บริษัทขนส่งสินค้าก็จะเอาคืน หรือ เราสั่งซื้อไปแล้ว บังเอิญว่า ช่วงนั้นเราไม่ไม่ได้รับสินเราไม่อยู่ ไม่ได้รับสินค้าคนอื่นรับสินค้าแทนก็ยังไม่ได้เปิดดู ผ่านไปสองสามวันเรามาเราก็มาเปิดดูสินค้าอ้าว มันไม่ตรงปกนี่ ซึ่งเราสามารถของเรียกของเงินคืนได้ เนื่องจาก มาตรการนี้เขาควบคุมให้ว่า บริษัทส่งสินค้า นะฮะ เมื่อบริษัทส่งสินค้านี่เขาบอกว่าอย่าพึ่ง ภายในห้าวัน อย่าพึ่งจ่ายเงินให้บริษัทจำหน่ายสินค้า นั่นก็หมายความว่าบริษัทที่เราซื้อสินค้าคือบริษัท หนึ่งแต่บริษัทที่ซื้อสินค้าก็ให้บริการบริษัทส่งของ นะฮะบอกบอกส่งของบริษัทส่งของนี่ก็ เขาควบคุมบริษัทส่งของว่า เมื่อคุณเอาสินค้ามาให้ลูกค้าแล้ว ภายในห้าวันเนี่ยคุณอย่าเพิ่งจ่ายเงินให้กับบริษัทขายสินค้า เนื่องจากเมื่อผู้บริโภคมาดูแล้วว่าสินค้าไม่ตรงปกไม่เป็นไปตามที่ซื้อไม่มีคุณภาพเขาก็สามารถจะขอเงินคืนได้ภายในห้าวัน ฉะนั้นเราผู้ซื้อเราก็จะมีโอกาสภายในห้าวันหลังจากที่ เรามาดูสินค้าแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการหรือถูกต้องตามที่เราสั่งซื้อไป เราก็สามารถที่จะขอเงินคืนได้ นี่เป็นมาตรการดีๆซึ่งจะควบคุม ได้มากมายเลยนะฮะ แม้แต่ควบคุมพวกที่ขายของที่เอาเปรียบลูกค้าซึ่งเยอะมาก มหาศาลซึ่งผ่านมาแล้วถ้าคิดเป็นมูลค่าก็โอ้โหเยอะแยะเลยนะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรการดีๆที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณจิรพรสินธุไพรก็ได้ออกมาตรการโดยให้สคบออก ตั้ง กฎเกณฑ์ขึ้นมานะแล้วก็มีผลบังคับใช้แล้ว นะ ตั้ง มีมีมีประกาศนะฮะประกาศวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ผลจะบังคับใช้ ในวันที่หลังจากวันที่สามนะสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายถึงว่าหลังจากวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ใครที่ซื้อสินค้าออนไลน์ใครที่ซื้อสินค้าเนี่ยได้ของไม่ตรงปกได้ของไม่มีคุณภาพได้ของไม่ ไม่ใช่สินค้าที่เราสั่งเราสามารถคืนเงินหรือไม่รับสินค้านั้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆมานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้คุยเล่ากับตาน้อยก็หวังว่า ทุกท่านนะฮะที่เป็นนักช็อปก็จะได้มีความสุขนะยิ้มออก อย่าลืมนะฮะ หลังวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านสามารถ ซื้อสินค้าได้อย่างมีความสุขเพราะท่านจะได้ของที่ตรงปกสองที่มีคุณภาพ สวัสดีจากตาน้อยคุยเล่าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกด subscribe คุย